คนครับหนึ่งเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่มาเก๊าอีกแล้วนะครับผม ปกติเราจะพาไปเที่ยวที่เวเนเชียนนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กันที่ Sofitel นะครับจะเป็น Sofitel ที่มาเก๊านะครับผมข้างๆ Sofitel ที่นี่นะครับก็จะมีเป็น คาสิโนนะครับผมชื่อเป็น Ponte 16นะครับผมเดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่าของเขายิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน นี่ลูกกลมๆเนี่ยครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมที่เห็นข้างๆแอบเห็นมานิดนึงก็คือจะเป็น MJ Gallery นะครับผมตัว MJ Gallery นี่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า MJ คืออะไรนะครับหรือบางคนก็อาจจะรู้แล้วว่า MJ คืออะไรนะครับ MJ ก็คือ Michael Jackson นั่นเองเขามาเปิดแกลเลอรี่อยู่ที่นี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็ที่ไปสำรวจมาก็จะเป็นคาเฟ่นะครับผมแล้วก็จะมีรอบให้ชมด้วยเป็นแกลเลอรี่นะครับผมของทาง Michael Jackson นะครับในส่วนของแกลเลอรี่ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ที่เขาแสดงโชว์นะครับผม คอนเสิร์ตนะครับหรือว่าเป็นพวก เสื้อผ้านะครับผมอุปกรณ์ที่ทาง Michael Jackson นะครับผมเคยใช้ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นอันนี้ดีมากๆสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ชอบ ดื่มนะครับผมแบบว่าดื่มกันลืมดื่มกันเมานะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น all you can drink นะครับผมเดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ ก็จะเป็น all you can drink นะครับผมจะอยู่ที่ราคา 88 เหรียญนะครับมาเก๊านะครับผมก็คูณ0 4.09 เข้าไปนะครับในการคูณ 4.09 นะครับก็จะประมาณเกือบ 400 บาทได้เท่าที่ คำนวณคร่าวๆนะครับผม เวลาของเขาก็ตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับจนถึงตี 1นะครับผมดื่มได้ไม่อั้นเลยไม่ว่าจะเป็นไวน์นะครับเบียร์นะครับผมไวน์ขาวไวน์แดงมีหมดเลยนะครับผม โอเคแล้วจะพูดอะไรอีกอ๋อแนะนำว่าตอนนี้ถ้าเกิดมาเที่ยวมาเก๊านะครับมาช่วงเดือนตุลาแบบนี้จะดีมากๆนะครับเพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะครับผมแล้วก็อัปเดตนิดนึงนะครับพอดีว่ากฎใหม่ของมาเก๊านะครับเขาจะ strict มากเลยนะครับผมก็คือเพื่อนๆที่ชอบสูบบุหรี่นะครับผมก็เขาจะไม่อนุญาตให้สูบกัน ตรงที่สาธารณะนะครับผมจะมีที่ที่สูบโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดฝ่าฝืนหรือว่าผิดกฎนะครับผมเขาจับแล้วก็จะปรับด้วยประมาณ600เหรียญได้นะครับก็อันนี้เป็น กฎล่าสุดนะครับผมรู้สึกว่าปีที่แล้วเหมือนจะยังไม่มีหรือว่าครั้งที่แล้วที่มาก็เหมือนจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตะกี้ ไปเช็คมานะครับผมก็ บรรยากาศเย็นมากๆเลย อากาศดีมากๆครับ แล้วก็กินอิ่มมากๆด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาอัพใหม่นะครับ 3 นาทีแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาก็มาได้นะครับ มาเก๊าใกล้ๆนะครับผมดูเป็น โปรโมชั่นนะครับผม ของสายการบินต่างๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับผมก็